ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนม.1/5 นะคะ ก็เป็นบทที่ 2 แล้วนะคะ ก็จะเกี่ยวกับครอบครัวค่ะบุคคลในครอบครัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องบุคคลในครอบครัวนักเรียนก็เคยเรียนมาบ้างแล้วจากบทอื่นๆนะคะ แต่ว่าบทนี้ก็จะเพิ่มเติมคำศัพท์ขึ้นอีก 4 คำนะคะ ก็คือคำว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนอกนั้นนักเรียนก็เรียนรู้ไปหมดแล้วนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้กับเหล่าซือทีละคำเลยค่ะคำแรกนะคะ ออกเสียงว่าเย่เย่ออกเสียงตามค่ะ เย่เย่ออกเสียงตามค่ะ เย่เย่แปลว่าคุณปู่นะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปนะคะ ออกเสียงว่าหน่ายนายหน่ายนายออกเสียงตามค่ะหน่ายนายออกเสียงตามค่ะหน่ายนายแปลว่าคุณย่านะคะ สรุปคุณปู่คุณย่าคือเย่เย่หน่ายนายเย่เย่หน่ายนายต่อไปนะคะคำว่าคุณตาคุณยายนะคะ ออกเสียงว่าคำแรกออกเสียงว่าไหว้กงไหว้กง อ่านตามค่ะไหว้กง อ่านตามค่ะ แปลว่าคุณตานะคะ ต่อไปค่ะเซียเกอคำต่อไปนะคะ ออกเสียงว่าไหว้ผอ อ่านตามค่ะไหว้ผอ อ่านตามค่ะคำนี้นะคะก็แปลว่าคุณยายนะคะ ดังนั้นคุณตาคุณยายออกเสียงว่าไหว้กงไหว้ผอไหว้กงไหว้ผอมีคุณปู่คุณย่านะคะเย่เย่ไหนนายเย่เย่ไหนนายคุณตาคุณยายนะคะไหว้กงไหว้ผอไหว้กงไหว้ผอโอเคต่อไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่เรียนแล้วง่ายมากนะคะ คุณพ่อนะคะ ป้าปะ ป้าปะ คุณแม่นะคะ มาหมะ มาหมะ ก็จะเป็นป้าปะ มาหมะนะคะ ต่อไปค่ะ น้องสาวกับน้องชายนะคะ เมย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 ต่อไปค่ะ ตี้ติ ตี้ติจำเป็นคู่ๆ อันนี้ก็จะเป็นเมยเมยกับตี้ตินะคะ ต่อไปค่ะเจีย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 เ哥哥哥哥ก็จะเป็นเจียเจียกับเก้อเก๋อนะคะ พี่สาวกับพี่ชายแค่นี้เองนะคะต่อไปนะคะเรามาดูฝึกพูดรูปประโยคกันนะคะว่าเขาเป็นอะไรกับเราเขาเป็นใครนะคะคำว่าเขานะคะ มันจะแบ่งออกเป็นเขาผู้หญิงและเขาผู้ชายนะคะ ดังนั้นสังเกตได้ว่าเขียนไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงต่างออกเสียงเหมือนกันนะคะ แค่ตัวเขียนไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะคำแรกเขาผู้ชายนะคะ ออกเสียงว่าทาอ่านตามค่ะ ทา อ่านตามค่ะ ต่อไปนะคะ เขาผู้หญิงนะคะ ก็ออกเสียงว่าเขาออกเสียงว่าทางแต่ออกเสียงตามนะคะ ทา อ่านตามค่ะ ทา อ่านตามค่ะ ก็จะเป็นทากับทานะคะ ต่อไปนะคะคำที่สามนะคะ ออกเสียงว่าชื่อ อ่านตามค่ะ ชื่อ อ่านตามค่ะ ชื่อแปลว่า คือนะคะ คือ ต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าสุย สระตัวนี้เคยเรียนแล้วนะคะ อู อุย อุย ชื่อ อุย ซุย เสียงสะ เสียงสอง สุย สุย นะคะ อ่ะ สุยแปลว่าใครค่ะ ต่อไปนะคะคำนี้ออกเสียงว่าหวอ หวอ หวอแปลว่า ฉัน อ่ะ ต่อไปดูรูปประโยคนะคะ รูปประโยคของเราก็คือ他是谁他是谁อ่ะ他是谁แปลว่า เขาคือใคร เขาคือใครนะคะ เวลาตอบก็คือ他是我爸爸他是我爸爸ทุกประโยคจะมีคำว่า他是我แปลว่าเขาคือจุดๆของฉัน ส่วนคำที่มาเติมข้างหลังก็คือชื่อเครือญาตินะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรก็ว่าไปนะคะ ประโยคนี้คำว่าโยค他是我爸爸แปลว่าเขาคือคุณพ่อของฉันค่ะมาดูนะคะ他是谁เขาคือใคร อ่านตามนะคะ他是我爷爷อ่านตามค่ะ他是我爷爷อ่านตามค่ะ ประโยคนี้นะคะคำถามแปลว่า เขาคือใครคำตอบแปลว่า เขาคือคุณปู่ของฉันนะคะเย่เย่แปลว่าปู่เย่เย่นะคะ ต่อไปค่ะ他是谁สังเกตไหมคะว่าทาตัวนี้เป็นไงคะ คือทาผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่ทาผู้ชายนะคะ ต่อไปค่ะวิธีตอบนะคะ他是我奶奶อ่านตามค่ะ他是我奶奶อ่านตามค่ะ ประโยคนี้นะคะคำถามคือเขาคือใครคำตอบคือเขาคือคุณย่าของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ下一个คำถามคือ他是谁他是谁เขาคือใครคำตอบคือ他是我外公อ่านตามค่ะ他是我外公อ่านตามค่ะ ประโยคนี้นะคะคำถามคือ他是谁เขาคือใครคำตอบคือ他是我外公เขาคือคุณตาของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ他是谁เขาคือใครใช้ทาผู้หญิงนะคะคำตอบคือ他是我外婆อ่านตามค่ะ 他是我外婆อ่านตามค่ะ ทั้งประโยคนะคะคำถามคือเขาคือใครคำตอบคือเขาคือคุณยายของฉันนะคะ สรุปก็คือคำศัพท์ที่ต้องจำใหม่ก็มีเย่เย่ไหนในไหว้กงไหว้ผอนะคะ แล้วรูปประโยคคำถามก็คือ他是谁เขาคือใคร รูปประโยคคำตอบก็คือ他是我ตามด้วยชื่อเครือญาตินะคะ เดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นประโยคง่ายๆที่เราพอจะเรียนรู้และเข้าใจไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่านตามคำละหนึ่งครั้งนะคะ他是谁อ่านตามค่ะ他是我爸爸อ่านตามค่ะ ประโยคนี้คำถามคือเขาคือใครคำตอบคือเขาคือคุณพ่อของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ他是谁อ่านตามค่ะ他是我妈妈อ่านตามค่ะ ทั้งประโยคนะคะ รวมกันแปลว่า เขาคือใคร ตอบว่าเขาคือคุณแม่ของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ下一个คำถามคือ他是谁อ่านตามค่ะ他是我哥哥อ่านตามค่ะ ประโยคนี้นะคะคำถามคือเขาคือใครคำตอบคือเขาคือพี่ชายของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ下一个他是谁อ่านตามค่ะ他是我姐姐อ่านตามค่ะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่า เขาคือพี่สาวของฉันค่ะ下一个他是谁อ่านตามค่ะ他是我弟弟อ่านตามค่ะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่าเขาคือน้องชายของฉัน ใช้เขาผู้ชายเห็นใช่ไหมคะต่อไปนะคะ最后一个คำสุดท้ายนะคะ ถามค่ะ他是谁อ่านตามค่ะ他是我妹妹อ่านตามค่ะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่าเขาคือใคร และคำตอบคือเขาคือน้องสาวของฉันนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จำแค่ชื่อเครือญาตินะคะ แล้วก็รูปประโยค他是谁และก็รูปประโยคคำตอบก็คือ他是我ตามด้วยชื่อเครือญาติค่ะ นักเรียนมีเวลาว่างก็ลองทบทวนดูนะคะ